ตัวนี้เป็นคุณขี้กระตือของอาจารย์โก้นะครับ นี่ครับ ดูแข้ง สวย ล็อกข้อแล้วก็ข้อนะครับ นี่ ล็อกข้อแล้วก็ข้อนะครับ สองข้อ ตัวผู้แน่นอนครับ สวยนะครับ เข้าด้านหลังนะครับเชลยตัวนี้ รอลุ้นรอชมในคลิปนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตัวนี้ จะปล่อยนะครับปล่อย รหัส สามหกสองครับปล่อยนะครับ